ข่าวดีมากสำหรับทางอำเภอโพธิ์ชัยนะคะ ซึ่งทางท่านนายอำเภอก็ได้พยายามนะคะ เชิญชวนให้ ชาวอำเภอโพธิ์ชัยทุกท่านได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะช่วยกันบริจาคโลหิตในวันนี้นะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ ทางเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดก็ต้องขอขอบคุณทางท่านนายอำเภอโพธิ์ชัย ชาวอำเภอโพธิ์ชัยทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านนะคะ แล้วก็รวมทั้งการบริจาคโลหิต การสละโลหิตของท่านเพื่อไปใช้ใน กิจการทางการแพทย์ของโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้ภูมิใจในสิ่งที่ทุกท่านได้ทำและอยากเชิญชวนนะคะ ชาวอำเภอโพธิ์ชัยทุกท่านท่านใดที่ยังไม่มีโอกาสได้มาบริจาคโลหิตเลย อยากขอให้ทุกท่านได้เปิดใจนะคะ แล้วลองมาบริจาคซึ่งทุกคนก็จะมีครั้งแรกเสมอนะคะ สิ่งที่ยากที่สุดคือการตัดสินใจบริจาคโลหิตในครั้งแรก ซึ่งหากว่าครั้งแรกเนี่ยสามารถผ่านไปได้ ท่านก็จะสามารถมาบริจาคโลหิตได้ในครั้งต่อๆไปได้ไม่ยากนะคะ
วางเลย รับของกลางหน่อยครับ โอเค ครับ ทางผู้ใหญ่บ้าน
ในฐานะพ่อเมืองอำเภอโพธิ์ชัยครับอยากจะให้ท่านประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอโพธิ์ชัยครับมาร่วมบริจาคโลหิตให้เหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับท่านเชิญเลยครับ
ครับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอโพชัยที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ อำเภอโพชัยนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับและก็ทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับได้ มาร่วมกันนะครับบริจาคโลหิตนะครับให้กับ เหล่ากาชาดร่วมกับหน่วยเลือดกลางของโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งกิจกรรมการบริจาคโลหิตนั้นนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งนะครับเป็นกิจกรรมที่ สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับได้ทรงรับไว้เป็นธุระนะครับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมบริจาคโลหิตในวันนี้นะครับต่าง มีใจที่ตั้งมั่นนะครับที่จะร่วมกันทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ประการหนึ่งนะครับและอีกการสำคัญก็คือการบริจาคโลหิตหรือการให้เลือดนั้นนะครับถือว่าเป็นการทำบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับเนื่องจากว่าโลหิตนั้นนะครับ นักวิทยาศาสตร์หรือว่า นักการแพทย์ทั้งหลายนะครับไม่มีที่ไหนในโลกนี้นะครับที่จะสามารถนะครับได้คิดวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่จะมาทดแทนโลหิตได้ดังนั้นนะครับการบริจาคโลหิตนะครับจึงมีเพียงเฉพาะการบริจาคจากเพื่อนมนุษย์ให้กับเพื่อนมนุษย์เท่านั้นนะครับดังนั้นการบริจาคโลหิตจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สอนให้มนุษย์ นะครับรู้จักการเป็นผู้ให้นะครับและก็เป็นการทำการสัมพันธ์นะครับร่วมบริจาคโลหิตให้กับเหล่ากาชาดให้กับสภากาชาดไทยให้กับโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับเพื่อนำไปใช้ช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้นะครับเชิญชวนให้พวกเราได้ร่วมกันออกมาบริจาคโลหิตเยอะนะครับให้เลือดเท่ากับให้ชีวิตได้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ด้วยครับ